ผมรู้สึกว่าเวนอมภาคเนี้ยต้องมีเพลงประกอบ ต้องมีเพลงพี่เบิร์ดด้วยนะ เป็นเพลงประกอบ
ชื่อเพลง
อย่างเธอกับฉันอันที่จริงเราก็มีหัวใจกันเนี่ย <laughs> ภาคนี้เป็นภาคที่2สำหรับจะเรียกว่าฮีโร่แล้วกัน ตอนนี้ผมน่าจะ เรียกได้เต็มตัวแล้วนะ เพราะว่า ก่อนหน้านั้นตอนมาเข้าแรกๆ เราก็จะเรียกมันแอนตี้ฮีโร่อะไรเงี้ย จนถึงตอนนี้เราก็โอเค เป็นอีกฮีโร่ หนังฮีโร่สไตล์หนึ่งแล้วกัน ของค่ายโซนี่ที่เราเคยได้ดูภาคแรกกันมาแล้ว ภาคนี้คือภาค2 Venom Let Be the Carnage
เล่าย้อนภาคแรกนิดนึงแล้วกันว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตจากต่างดาวในหนังเรียกว่าซิมไบโอตติดมากับยานอวกาศของคณะสำรวจของมูลนิธิ Life Foundation แล้วก็ติดไปยังโลกมายังโลกแล้วก็คล้ายๆว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นปรสิตต้องมีร่างอยู่ไม่งั้นก็จะตายมูลนิธิ Life Foundation เนี่ยก็พยายามจะผสานปรสิตตัวนี้กับมนุษย์เพราะคิดว่ามันจะเป็นวิทยาการก้าวล้ำที่จะสามารถนำไปทำประโยชน์ได้เยอะไม่ว่าจะเป็นอาวุธเป็นยารักษาโรคหรืออะไรก็ตามแต่ว่าหนังเนี่ยในหนังภาคแรกเนี่ยเล่าเรื่องผ่านเอ็ดดี้ บล็อกซึ่งเป็นนักข่าวสายเจาะลึกสายแบบตีแผ่ ซึ่งมองว่าไอ้มูลนิธิ Life Foundation ของมหาเศรษฐีคนนี้มันมีความน่าสงสัยในงานวิจัยต่างๆที่เหมือนจะทำร้ายคนหรืออะไรพวกอย่างเนี่ยก็พยายามจะแอบเข้าไป เพื่อจะหาหลักฐานเพื่อจะตีแผ่ว่ามูลนิธินี้ไม่ดีความบังเอิญแล้วกันก็เลยไปเจอกับคนที่มีเชื้อซิมไบโอตที่ติดอยู่ภายใน แล้วก็ทำให้ ตัววีนอมเนี่ยถ่ายทอดมาติดอยู่ที่เอ็ดดี้ บล็อกด้วย ทำให้ได้ความสามารถมาซึ่งปรากฏว่าวีนอมกับเอ็ดดี้ บล็อกเนี่ยกลายเป็นคนที่สามารถที่อยู่ร่วมกันได้เป็นซิมไบโอตที่เข้ากันได้ ก็เลยกลายเป็นร่างเดียวกันก็ภาคแรกก็จัดการกับสัตว์ประหลาดที่มีหลายตัวที่มาจากต่างดาวชุดเดียวกันสุดท้ายวีนอมก็ชนะปราบมาได้แล้วก็จบในหนังภาคแรกภาค2ก็คือเริ่มต้นต่อเนื่องจากภาคแรกถ้าใครได้ดูภาคแรกจะมีเครดิตว่ามีนักโทษประหารคนหนึ่งติดต่อเอ็ดดี้ บล็อกไปบอกว่าจะให้สัมภาษณ์เป็นพิเศษเพียงคนเดียวเท่านั้นตัวเอ็ดดี้ บล็อกก็เลยไป ก็ไปเจอกับคลีตัส แคสซิดี้ซึ่งเป็นนักโทษเหมือนประมาณแบบ ฆาตกรโหดสุดเหี้ยมโหดอำมหิตมากรอโทษประหารอยู่หนังภาค2ก็เล่าต่อจากการสัมภาษณ์ที่ทิ้งไว้ใน end credit ของหนังภาคแรกก่อนที่คลีตัสที่โดนประหารเนี่ยเขาก็เรียกเอ็ดดี้ไปเจออีกครั้งหนึ่งแต่คราวนี้คือมีการปะทะกันจน เกิดการทำร้ายร่างกายกันคลีตัสเนี่ยกัดเอ็ดดี้จนเลือดไหลก็ไม่คิดว่าเกิดอะไรขึ้นต่างฝ่ายต่างแยกย้ายไปคลีตัสเข้าห้องประหารขณะที่โดนประหารเนี่ยพลังของซิมไบโอตก็ปะทุขึ้นมาเกิดขึ้นมาผสมร่างกับคลีตัสจนกลายเป็นคาเนตฆ่าล้างคนในห้องประหารหนีออกมาจากคุกแหกคุกออกมาได้ขณะที่วีนอมกับเอ็ดดี้เนี่ยที่ยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ก็เหมือนกับว่า อยู่ด้วยกันอย่างไม่ค่อยปกติสุขอะทะเลาะกันอะ คือใช้ร่างเดียวกันแต่ก็ยังไม่ลงรอยกันเท่าไหร่เหมือนคู่รักที่ทะเลาะกันตลอดเวลาจนวีนอมเกิดโมโหแล้วก็แยกตัวออกไปแต่เมื่อรู้ว่าคาเนตออกอาละวาดวีนอมก็เลยต้องกลับมาร่วมมือเอ็ดดี้อีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะปราบคาเนตให้ได้ก่อนที่มันจะ อาละวาดจนหยุดไม่อยู่เนี่ย
แล้วภาคที่มันไปเจอใน spiderman นั้นน่ะ
อันนั้นอาจจะเกี่ยวพูดอย่างนี้แล้วกัน <laughs>
ไม่หรอก
อันนั้นอาจจะเกี่ยวในช่วงเวลา อื่นๆไปอีกเดี๋ยวดูว่าเขาจะอธิบายย้อนหลังไปยังไงแล้วกัน
จริงๆต้นกำเนิดคล้ายกันนะถ้าพูดถึงว่า วีนอมที่โผล่มาใน spiderman ของแซมไรมี่สไปเดอร์แมน3 เนี่ยก็เป็นเชื้อจากต่างดาวเหมือนกันนะ
อ่า มันเป็น symbiote ที่มาจากนอกโลกใช่ไหมเชื้อปรสิตที่มาจากนอกโลก
ใช่ใช่ ใช่แล้วก็มาสัมผัสกับร่างของ spiderman คือตัววีนอมในหนังวีนอมเนี่ยทั้งภาค1ภาค2เนี่ยทั้งปี 2018 กับภาคเนี้ยตัววีนอมเนี่ยมันจะมีดีไซน์ที่ไม่เหมือนหนังสือการ์ตูนก็คือมันไม่มีโลโก้แมงมุมซึ่งมีคนคาดเดากันว่าโลโก้เนี่ยมันเกิดจากการที่เขาไปสัมผัสกับ spiderman พอเขาได้พลังของ spiderman มาด้วยเนี่ยทำให้ร่างกายเขาถึงได้มีสัญลักษณ์แมงมุมอยู่ที่หน้าอกด้วยนะซึ่งตอนนี้ยังไม่มีถ้าสังเกตดูก็มองว่าการที่จะมันจะไปเจอกันหรือยังไงเนี่ยก็ต้องรอดูว่ามันจะอธิบายยังไงก็รอดูแล้วกันว่าตกลงแล้วมันจะไปยังไงต่อแล้วกันกับโลกที่ตอนนี้โซนี่กับมาเวลกับดิสนีย์เขาก็
อ่า
co กันนะกับการที่จะนำตัวละครซึ่งก็เป็นหนึ่งตัวละครคลาสสิกอีกตัวหนึ่งที่แฟนหนัง spiderman ยอดนิยมเหมือนกันของแฟนการ์ตูน spiderman น่ะแล้วก็ยังไม่ได้เอาไปใช้ในจักรวาลมาเวลแบบเต็มๆแต่ว่ามีหนังแยกของตัวเองยิ่งตอนนี้ความเป็นไปได้ที่มันจะไปผสมโรงกันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงต่อ
อ่าพูดว่าไม่รู้ใช่ไหม
ดู
ไม่รู้
<laughs>
<laughs> ดูแล้วชอบไม่ชอบอย่างไร
อ่ะ
จริงๆภาคนี้รู้สึกแปลกๆหน่อยหนึ่งไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ
อืม
จำความรู้สึกว่าตอนดูภาคแรกเนี่ยรู้สึกโอเคกับหนังมันมีแนวทางของตัวเองหนังมันสนุกในแบบของตัวเองการนำเสนอวีนอม ในแบบกึ่งแอนตี้ฮีโร่หรือเปล่าส่วนหนึ่งก็คือได้ความสนุกจากความไม่ชัดเจนที่มันเป็นตัวร้ายหรือตัวดีพฤติกรรมที่โหดร้ายนะแต่ว่ามันสู้กับคนที่ตัวละครที่เลวร้ายกว่ามันเลยรู้สึกให้ความรู้สึกของความเป็นแอนตี้ฮีโร่อีกแบบหนึ่งซึ่งมันก็สนุกหนังก็เน้นไปด้วยฉากแอคชั่นงานดีไซน์ที่ดูตื่นตาตื่นใจแปลกตาก็มีจังหวะของหนังที่มันไม่เหมือนกับหนังซูเปอร์ฮีโร่เรื่องอื่นแล้วกันนี่คือความแตกต่างที่ทำให้ภาคแรกมันโอเค พอภาค2เนี่ยยังรู้สึกว่าหนังมันขาดขาดเกินเกินนิดหน่อยบางจังหวะมันดูวุ่นวายมากดูแบบป่วนมากกับเหตุการณ์ต่างๆที่มันลำดับเหตุการณ์แบบแปลกๆรู้สึกไม่ลื่นไหลและกันในการติดตามเนื้อเรื่องซึ่งจริงๆไม่น่าจะใช่เรื่องยากเพราะเนื้อเรื่องมันไม่ค่อยมีอะไรไงแต่เรายังรู้สึกว่าบางอย่างมันรู้สึกมันติดขัดบางอย่างที่มันไม่สามารถที่ทำให้หนังมันไหลลื่นได้แต่ว่าหนังมีส่วนดีก็คือ character ที่เป็นเอ็ดดี บล็อก ซึ่งเหมือนเขารู้จุดขายรู้จุดเด่นของภาคแรกว่าคนชอบความเป็นคู่หูคู่กัดคู่แค้นกันระหว่างเอ็ดดี้บล็อกกับวีนอมพอภาค2เขาก็เลยใส่ตรงนี้เยอะมากจนตัวละครอีกหลายตัวหายไปหมดเลยแม้แต่คาเนตที่ควรจะเป็นตัวร้ายหลักที่น่าสนใจเหมือนกัน มี backstory ที่เจ๋งเหมือนกันแต่ก็ โดนทิ้งขว้างแม้แต่ คนรักของคาเนตซึ่งก็เหมือนจะเจ๋งแต่ก็ สุดท้ายก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์ อะไรมากมายหลายตัวละครเป็นอย่างนี้หมดเลยนะแม้แต่ตำรวจหรือใครต่อใครแม้แต่แฟนเก่าของพระเอกเองก็ตามถูกโยนทิ้งหมดเลยให้ความสำคัญกับวีนอมกับเอ็ดดี้2คนเท่านั้นแต่ว่ายังมองว่าหนังมันก็คล้ายๆว่าตอบสนองคนดูที่เคยชอบภาคแรกนะหนังก็เต็มไปด้วยฉากแอคชั่นเหมือนเดิม ความตลกแบบเดิมอารมณ์ขันแบบเดิมอะไรเงี้ยถ้าใครชอบภาคแรกก็น่าจะโอเคภาคนี้มาก แต่สำหรับเรารู้สึกว่ามันไม่ลงตัวเท่าไหร่แล้วกัน
พูดเลยคือดู Venom รู้สึกชอบอ่ะเพราะว่าเราคุ้นชินกับฮีโร่ในด้านที่มัน perfect มาแล้วนะมาเจอฮีโร่ด้าน dark dark แล้วมันรวมคู่หู นักสืบที่เป็นฮีโร่ที่เป็นแบบ dark อ่ะมันเป็นฮีโร่ที่มันคือปรสิตอ่ะที่เกาะร่างเฮ้ยแต่มันน่าสนใจคือมันมีความเป็นคู่หูกันอยู่ซึ่งตัวร้ายใช่ไหมที่มันไปเกาะตัวใครมันก็จะนิสัยร้ายไปด้วยแต่ว่าจิตใจก้นบึ้งของที่มันเกาะใครมันก็จะเป็นคนดีแล้วก็จะเป็น ฮีโร่มันมีความธรรมดามีด้าน dark มีการทะเลาะกันแล้วก็การดำรงคงอยู่ที่มันเป็น buddy กันมันเหมือนหนังคู่หู bad boy อะไรสักอย่างหนึ่งแต่อันนี้มันเป็นปรสิตที่ เป็นคู่หูต่างดาวที่มันอยู่ด้วยกันแล้วก็ต้องทำภารกิจอะไรบางอย่าง ก็เลยว่าแปลกๆแล้วก็สนุกดีได้ดูฮีโร่สายพันธุ์นี้บ้าง
ผมรู้สึกว่าเวนอมภาคเนี้ยต้องมีเพลงประกอบ ต้องมีเพลงพี่เบิร์ดด้วยนะ เป็นเพลงประกอบ
ชื่อเพลง
อย่างเธอกับฉันอันที่จริงเราก็มีหัวใจกันเนี่ย <laughs> มันเน้นเราไม่รู้ว่าจะใช้คำไหนดีอะแต่เขาใช้คำว่าพ่อแง่แม่งอนอะ <laughs> มัน ระหว่างซิมไบโอตัวเนี้ยไอเวนอมเนี่ยกับเอ็ดดี้บล็อกเองเนี่ยมันเยอะจริงว่ะ รู้สึกได้เลยอะว่าโห หรือแฟนเขาชอบวะ แล้วพอรู้ว่าแฟนชอบคนสร้างก็จัดใหญ่เลยว่าโอเค เอาเวนอมกับเอ็ดดี้บล็อกเนี่ยเยอะๆเลย ซึ่งมันก็สนุกดีนะ สนุกจริงๆด้วย แต่ปริมาณที่มันเยอะขึ้นเนี่ยมันเริ่มจากหวานมันก็เริ่มจะขมแฮะ กับความสัมพันธ์ที่มัน อีลุงตุงนางกันอยู่สองคน ซึ่งมันทำให้ตัวละครอื่นก็จมเหมือนกันนะ รู้สึกว่า อยากเห็นตัวอื่นๆน่ะ มากขึ้นกว่านี้อีกนิดนึง รู้สึกว่าตัวความรักของเอ็ดดี้บล็อกกับแฟนสาวก็มันแทนที่มันจะเข้มข้นได้นะ กับเรื่องพวกนี้มันก็แบบ มันก็ดันหายไปดื้อๆเหมือนกันนะ ทั้งที่กำลังเหมือนว่าเนื้อเรื่องจะซีเรียสจริงจัง ขึ้นไปอีกระดับ ไอ้ความฮาความอะไรอ่ะมันได้อยู่แล้ว คือเรารู้สึกว่าโอ้โหมันฮาได้อ่ะ แต่ว่าโอเคพอบทจะจริงจังมันจริงจังได้น้อยไปหน่อย ทั้งในส่วน part ความดราม่า part ความโรแมนติก part ความแบบแอคชั่นบางอย่าง ซึ่งแอคชั่นนี่มันทำได้อยู่แล้ว แต่ว่าโอเค พอ ปริมาณที่มันเยอะ ของระหว่างตัวเอ็ดดี บล็อกกับเวนอมที่มันเยอะผมรู้สึกว่ามันเยอะจริงๆแฮะ
ไอ้เรื่องราวของความเป็นโรแมนติกหรือเรื่องราวของดราม่ามันอาจจะไม่จำเป็นก็ได้นะแต่จะมองว่าภาคแรกมันใส่ไว้ได้พอสัมผัสได้นะพอภาคนี้มันเลยรู้สึกน้อยไปเลยน้อยมากไปเลยแล้วกันทั้งเรื่องแฟนเก่าทั้งเรื่องความดราม่าของชีวิตของเอ็ดดี้นะซึ่งก็เห็นชัดเจนว่ามันไปเน้นที่ความสัมพันธ์ระหว่างเอ็ดดี้กับเวนอมแทนแต่ส่วนหนึ่งที่เรามองว่ามันเหมือนเป็นจุดอ่อนตั้งแต่ภาคแรกแล้วพอภาคนี้เป็นจุดอ่อนที่หนักขึ้นอีกคือจากแอคชั่นเนี่ยถึงจะบอกว่าฉากแอคชั่นมากแต่ดูไม่รู้เรื่องงานดีไซน์วุ่นวายอ่ะดูแบบยุ่งเหยิงมากถ้าใครเคยเห็นงานกราฟิกงานดีไซน์จากหนังสือ comic ของ Venom เนี่ย มันจะรู้สึกแบบมันแปลกตาด้วยเทคนิคงานสร้างที่ด้วยความสามารถของตัว symbiote ด้วยร่างกายของมันที่มันสามารถจะแบบ ยืดหรือแผ่ขยายซึ่งเป็นงานดีไซน์ที่ดูสนุกดูฉูดฉาดมาก แต่พออยู่ในหนังเนี่ย ทั้งสองภาคเลยภาคแรกก็เหมือนกันนะภาคแรกยังมีการ slow motion บ้างบางซีนเพื่อให้เห็นความอลังการงานดีไซน์ของการเปลี่ยนร่างของการอะไรต่อมีอะไรที่วีนอมมันเป็นรวมถึงคู่ต่อสู้ในหนังภาคแรกด้วยมี slow บ้างให้เห็นจุดเด่นให้เห็นจุดขายแต่ก็ยังรู้สึก วุ่นวายนะยังดูยุ่งเหยิงอยู่นะยังดูไม่เห็นว่าเกิดอะไรขึ้นใครสู้กับใครใครต่อยใครใครเสียเปรียบใครได้เปรียบดูยากมากภาคนี้หนักข้อขึ้นอีกสำหรับเรารู้สึกว่ามันดูลายตามากเรามองว่ามันน่าจะทำให้มันเป็นจุดเด่นได้นะเพราะว่านี่คือสัตว์ประหลาดที่ใช้ความสามารถได้น่าทึ่งมากและกันงานดีไซน์ที่แบบไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนร่างแปลงร่างแต่ละครั้งอะไรเงี้ยกลายเป็นว่าเรามองไม่เห็นว่าเกิดอะไรขึ้น สักเท่าไหร่มีแค่ไม่กี่ซีนเท่านั้นแหละที่เห็นชัดๆว่าทำอะไรกันน่ะซึ่งจะมองว่าจุดนี้อาจจะเป็นจุดอ่อนสำหรับเราและกันที่เราต้องการเห็นความชัดเจนความเคลียร์มากกว่านี้ในฉากต่อสู้นะ
มันเหมือนกันไงแต่เป็นสองสีไอ action มันเหมือนกันมันก็เลยดูอีลุงตุงนางมันแค่แยกสีเราเลยแยกไม่ได้ที่ติดมากที่สุดคือตัวร้ายอ่ะปูเรื่องไว้ดีมากแต่ตอนขยี้มันเบามากแล้วก็ไปให้น้ำหนักกับมิติความสัมพันธ์ระหว่าง สอง buddy คู่หูฝ่ายฮีโร่แต่ฝ่ายผู้ร้ายเนี่ยมันผูกเลือกไว้ทั้งสองตัวเลยนะทั้งความรักมิตรภาพปัญหาของการถูกกระทำอ่ะ
อ่าอ่า อ่าฮะ
แต่พอมันตัดไปสั้นจนเหลือนิดเดียวปมความรุนแรงเราเลยบอกว่ามันเลยเบาไปเลยไงตรงนี้แหละอยาก
อ่าอ่าอ่า
คลี่คลายเรื่องคนร้าย
ยังมองว่ามันน่าจะมีปัญหาเรื่องเรตติ้งนะคือไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่านะคือเรารู้สึกว่าหนังมันโดนลดทอนความโหดหายไปเยอะมากซึ่งมองว่าน่าจะมาจากปัญหาเรตติ้งเลยล่ะที่ทางค่ายหนังละกันพยายามจะลดโทนลงมา ซึ่งเรามองว่ามันทำร้ายหนังด้วยนะเพราะว่าอย่างที่เรารู้สึกว่า ตัวร้ายเนี่ย คุณ set up ว่าเป็นฆาตกรโรคจิตฆ่าคนมาเยอะแยะมากมายแต่เราไม่เห็นเลยว่าอะไรที่เขาทำมันโหดแค่ไหนหรือรุนแรงแค่ไหนมีงานเทคนิคที่เอามาช่วยเล่าเรื่องนะที่มันเป็นการ์ตูนเป็นภาพวาดที่เล่าเรื่องตอนเด็กที่ฆ่าแม่ตัวเองฆ่ายายตัวเองโน่นนี่นั่น ซึ่งอันนั้นรับได้แล้วโอเคคุณใช้เทคนิคในการเล่าความโหดร้ายบางอย่างซึ่งจะหลบภาพความรุนแรงโน่นนี่นั่น แต่ มันต้องมีมากกว่านั้นเพื่อเราจะ ถึงจุดหนึ่งที่คนดูจะรู้สึกได้ว่าไอ้หมอนี่เก็บไว้ไม่ได้ต้องประหารหรือพระเอกหรือตัวละครตัวเอกเนี่ย ต้องจัดการมันเท่านั้นเพราะว่ามันเลวร้ายมากแต่ตอนนี้คือเรายังไม่เห็นภาพด้านนั้นเลยยกเว้นคำพูดคำขู่คำบรรยายจาก
อืม
นักข่าวคนอื่นหรือจากอะไรต่อ
เออ
อืม
มีอะไรเนี่ยหรือแม้แต่จากปากของแคสซิดี้เองที่บอกว่า กูร้ายนะฉันร้ายกาจมากกลัวฉันเถอะอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งมันก็เลยอาจจะติดขัดบางอย่างแต่เรารู้สึกว่าเนี่ยมันอาจจะมีปัญหามาจากเรื่องของเรตติ้งด้วยส่วนหนึ่งรวมถึงความโหดในหนังเลยนะคือ เราไม่เห็นเลือดแม้แต่หยดเดียวในหนังเรื่องนี้
อืม
ไม่แน่ใจนะแต่คือความรู้สึกคือแบบคุณฆ่ากันขนาดนี้คุณกัดหัวขาดกระเด็นขนาดนี้แต่ไม่เห็นเลือดแม้แต่หยดเดียว ซึ่งถ้าไม่คิดมากมันก็ไม่ได้ติดขัดนะแต่เรารู้สึกว่าด้วยแอคชั่นที่มันนำเสนอออกมาด้วยความอลังการของฉากต่อสู้อะไรบางอย่างหรือความรุนแรงของการปะทะกันบางอย่างเนี่ยมันน่าจะถึงเลือดถึงเนื้อมากกว่านี้มันขาดหายไปคือ หนังมันเห็นชัดเจนเลยนะว่าบางฉากนี่คือหลบตั้งใจหลบเลย
อืมอืม
ว่า กำลังจะฆ่ากันแล้ว ก็ไม่เห็นภาพซะงั้นนะ กำลังจะ ขย้ำหัวแล้ว
เออเออเออ
ก็ ให้เห็นแค่ต้นคอบ้างละ
อันนี้ ตัดออกเลย
หลายหลายซีนเป็นอย่างนี้คือไม่แน่ใจว่าตั้งใจตัดออกตอนตัดต่อหรือว่าตั้งใจถ่ายทำแบบนี้นะแต่เรารู้สึกว่ามันเหมือนโดนตัดออกเพราะบางซีนเหมือนตัดต่อแบบแปลกๆอ่ะเล่าเรื่องแบบเหมือนพยายามจะลบสิ่งที่โหดร้ายออกไปจากหนังอ่ะแล้วก็ ปะติดปะต่อกันเลยมันกลายเป็นว่ามันเหมือนขัดอารมณ์นิดนึงอ่ะมันเหมือนซีนมันน่าจะสุดกว่านี้น่าจะโหดกว่านี้น่าจะแรงกว่านี้ได้แต่ว่า สุดท้ายเราก็ไม่ได้เห็น
นึกถึง X-Men ตอนที่ฮีโร่เท่าไหร่ที่มีปมชีวิตเนาะแต่อันนี้มันไปไม่ถึงฮะบอกว่าเป็นฆาตกรที่โหดร้ายบ้างแต่มันก็ยังไม่เห็นศพอยู่ดีว่ามันฆ่ายังไงก็เลย การแรงจูงใจในการเป็นผู้ร้ายของตัวร้ายจริงอ่ะมันเลยทำให้เราไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ว่าผู้ร้ายสมควรตายจริงหรือเปล่า
คือมันมีสองส่วนแล้วกันอันนี้จริงๆยังไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะคืออย่างที่พี่ชาติดเนี่ยผมไม่ติดเพราะว่าอ่ะโอเคไม่เห็นอดีตใช่ไหมไม่ใช่ไม่เป็นไรแต่ตอนที่มันหนีออกจากคุกเนี่ยมันก็โหดใช้เล่นกันนะ <laughs> มันก็ฆ่าแหลมกันนะแค่ตรงนั้นนะก็พอแล้วที่จะต้องปราบมันนะอันนี้ในความคิดเรานะ
ไอ้เรื่องที่ว่าดูไม่รู้เรื่องหรือว่า เรื่องความสวยงามของความเป็น symbiote ของเวนอมแล้วกัน ผมก็รู้สึกนะ ผมรู้สึกว่านี่เหรอวะเขาชอบกันนักหนาเนี่ย มันไม่ใช่ไม่ดีนะ ไอ้ character design มันดีหมดเลยแต่การจะโชว์อะโชว์ของอะ ผมว่ามันไม่ได้โชว์ไปนิดนึง มันขาดตรงนั้นไปอะแบบถ้าเกิดเป็น Doctor Strange อย่างเงี้ย เราจะได้เห็น วงแหวนเวทเป็นเส้นๆ ชัดๆ คมกริบกริบเลยให้เราดูเลยอะไรเงี้ย แต่เวนอมไม่เป็นแบบนั้น มันเห็นแบบเร็วๆแล้วกัน มันวืบวับฉุบฉับ แต่เสน่ห์ของรูปลักษณ์ของมันอะผมรู้สึกมันน้อยไปหน่อย อย่างผมดูเดดพูลใช่ไหม คือความน่าสะอิดสะเอียนของบาดแผลอะไรอย่างเงี้ย ในเดดพูลใน comic มันทำได้นะ ใน comic มันเห็นเลยนะว่า โอ้โห แขนขาดขาขาด เนื้อมันยุ่ยยุ่ยปลายที่ถูกตัดออกไปอะไรเงี้ย ผมรู้สึกว่าในเดดพูลอ่ะมันทำให้เห็นมันสนุก เออว่ะใช้ได้ว่ะ แต่อันนี้มันดูขาดเสน่ห์ความเป็นรูปลักษณ์ของตัว symbiote มันไปนิดนึงอ่ะ ถ้าใครจำได้คือในภาคตอนของแซมไรมี่เราจะติดภาพใช่ไหมว่ามันมีตัวอะไรคล้ายๆปลิงจุบจับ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 เรา ภาพนั้นยังเอาไม่ออกจนถึงทุกวันนี้เลยนะ ดูของภาคนู้นอะไรเงี้ย แต่อันนี้คือรู้สึกว่าไม่ใช่เขาทำไม่ดีมันทำสวย แต่ว่าเสน่ห์ไม่รู้ว่ามันยังดึงออกมาไม่ได้ บวกกับแอคชั่นที่มันรวดเร็วแล้วเราก็รู้สึกว่ามันดูไม่ enjoy เท่าไหร่แล้วกันมันดูรู้สึกว่ามัน วุบวับวุบวับแล้วมันก็ไม่ค่อยมีเสน่ห์ในความเป็นรูปลักษณ์ของตัวของมันอะซึ่งจริงๆชอบนะ อย่างที่บอกว่าพอดูใน comic นี่คือแบบว่า เห็นลวดลาย ไอการแตกตัวของพวกมันเนี่ยมันรู้เลยว่าโอเคเนี่ยลายเส้นประมาณเนี้ยวีนอมอะไรเงี้ย แต่ว่านั่นแหละก็คือว่าเสียดายตรงนี้นิดหนึ่งไม่รู้คนอื่นผมรู้ถ้าว่ารู้สึกก็คือรู้สึกในมุมนี้นะ
ก็เหมือนกันมันคือภาพจำของตัวละครนะถ้าพูดถึงว่าไม่ว่าจะเป็นตัวร้ายตัวดีนะแต่เราจะมักจะมีภาพจำของตัวหนังแล้วกันไม่ว่าซูเปอร์ฮีโร่ค่ายไหนก็ตามเราจะมีภาพจำทุกตัวละครมักจะมีเป็นสัญลักษณ์ที่คนดูจำได้หรือ image ที่คนดูจำได้วีนอมเนี่ยมันมีภาพลักษณ์อยู่แล้วนะคือไม่ว่าด้วยงานดีไซน์ด้วย character ด้วยการออกแบบ ด้วยความสามารถของมันน่ะคือเราก็เห็นจากงาน comic หรืออะไรก็แล้วแต่เยอะแยะมากมายที่มันเป็นภาพจำสวยๆนะแต่พอเป็นหนังเนี่ยเรายังรู้สึกว่ามันขาดหายความที่จะนำเสนอภาพเหล่านั้นให้เป็นที่จดจำของคนดูที่เป็นคอหนังนะ มันมีฉากที่น่าจะโชว์ได้นะอย่างในภาคนี้ถ้าในตัวอย่างเนี่ยช็อตที่อยู่ในโบสถ์เนี่ยที่คาเนตขึงตัวเองอยู่กลางโบสถ์เนี่ยโคตรสวยอ่ะแต่พออยู่ในหนังเนี่ยพออยู่ในบริบทของหนังมันดูวุ่นวายไปหมดจนแบบไอ้ซีนนั้นไม่ได้เป็นที่จดจำของคนดูเลยด้วยซ้ำไปว่ามันอลังการมันสวยมันโหดร้ายมัน
อ่า
เท่หรืออะไรก็แล้วแต่ยังไงก็ตามเนี่ยดูแล้วมันกลืนหายไปกับฉากแอคชั่นที่มันดูไม่รู้เรื่องซะเลยทั้งที่มันควรจะโดดเด่นด้วยงานดีไซน์ด้วยการ จัดวางบางอย่างหรือแม้แต่ช่วงจังหวะที่มันเอามาใช้ให้กระแทกคนดูให้แบบคนดูประทับใจไม่ว่าจะด้านไหนให้คนดูกลัวให้คนดูตกใจให้คนดูอะไรก็ตามเนี่ยแต่สำหรับ Venom ทั้งสองภาคนะภาคแรกยังพอมีบ้างนะซีนที่สู้กันที่ฐานปล่อยจรวดอะไรเงี้ยก็ยังรู้สึกว่ามันจะมีภาพจำบางอย่างอยู่ในการที่เห็นซิมไบโอต2ตัวสู้กันภาคนี้น้อยเลยน้อยมากกับภาพจำแบบนั้นหรือฉากแบบนั้นที่จะรู้สึกได้ว่าเราได้เห็นความสามารถเราได้เห็นความเจ๋งของตัวละครได้เห็นงานดีไซน์ที่เท่ๆปะทะกันทั้งสองตัว
อืม มันหนังเรื่องนี้สั้นไปไหมแต่ผมชอบนะนานๆจะได้เห็นหนังฮีโร่มันเวลาน้อยๆอะไรเงี้ย
สั้นไปไหมก็ไม่ได้รู้สึกนะคือ ถ้าจะรู้สึกก็คือโอเคด้วยความที่เนื้อเรื่องมันไม่ค่อยมีอะไรนะมันเหมือนหนังมันก็รู้ตัวเองนะว่าหนังมันปูทางรอจังหวะที่วีนอมมันจะปะทะกับคาเนตเท่านั้นน่ะเรื่องก่อนหน้านั้นแทบจะแบบหายไปหมดกันคืออย่างที่เรารู้สึกแหละว่าเราอาจจะต้องการ background ปูมหลังของคาเนตมากขึ้นกว่านี้หน่อยของคลีตัสเนี่ยให้มากขึ้นกว่านี้หน่อยก่อนที่จะไปปะทะกันสักนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าเราขาดส่วนนั้นไปเหมือนกันหนังมันไปโฟกัสที่เอ็ดดี้กับวีนอมแทนพูดตรงๆว่าชีวิตส่วนตัวของวีนอมยังเยอะกว่าคลีตัสเลยอ่ะ
ใช่ คือพูดง่ายๆเรารู้แล้วว่าเปิดมาเนื้อเรื่องคือโอเค มันจะปะทะกับตัวนี้แหละ แล้วเดี๋ยวมันจะมีเป็นศัตรูกันนะ ในระหว่างนั้นก็เอาการทะเลาะเบาะแว้งของเอ็ดดี้บล็อกกับเวนอม อ่ะคั่นอยู่เรื่อยๆ เดี๋ยวก็ตีกัน เดี๋ยวก็ไปจีบสาว เดี๋ยวตีกันอีกอ่ะมันคั่นอยู่ระหว่างทางกว่าตัวร้ายจะพัฒนาไปสู่การเป็นคาเนตเนี่ย มันเหมือนเอาเอ็ดดี้กับเวนอมมาคั่นเวลาทำอะไรก็ได้กันสักอย่างอ่ะให้ตัวคาเนตอ่ะพัฒนาไปสู่การเป็นตัวร้ายก่อน แล้วเดี๋ยวมึงค่อยไปสู้กันวะ
มันน่าเสียดายไงเพราะรู้สึกว่า มันเหมือนหยอดไว้นะเรื่องของความสัมพันธ์บางอย่างระหว่างตัวคลีตัสเองกับตัวเอ็ดดี้เนี่ยเกริ่นๆไว้เหมือนกันนะว่าความสัมพันธ์ที่มันมีความรู้สึกที่มันมีต่อกันมันไม่ใช่แค่นักข่าวกับคนถูกสัมภาษณ์นะมันมีความผูกพันบางอย่างที่มันออกโรคจิตหน่อยๆอ่ะแต่หนังมันไม่ได้ขยายความตรงนั้นมันน่าเสียดายไงซึ่งโอเคด้วยการแสดงแล้วกันที่มันทำให้ความสัมพันธ์หรือความรู้สึกแบบเนี้ยมันชัดเจนขึ้นแต่ด้วยตัวบทที่มันไม่ได้เน้นอ่ะมันเลยไม่ได้โดนตอกย้ำให้เห็นถึงรูปแบบของความผิดปกติบางอย่างที่มันมีซึ่งกันและกันระหว่างคลีตัสกับเอ็ดดี้นอกเหนือจากการแสดงที่มันบ่งบอกได้นะคือด้วยแววตาท่าทางของนักแสดงที่มันทำให้เห็นถึงความน่าสงสัยความน่ากลัวบางอย่างที่มันมีต่อกันหรือความรู้สึกบางอย่างที่มันสื่อถึงกันได้แต่ด้วยตัวบทมันไม่ได้เอ่ยถึงซึ่งถ้าใส่ไปมันอาจจะทำให้หนังมันมี detail มากขึ้นกับการปะทะกันครั้งสุดท้ายมันอาจจะมีความสำคัญมากกว่า การที่จะต้องไปปราบผู้ร้ายเฉยๆก็ได้มันอาจจะมีความซับซ้อนทางอารมณ์บางอย่างที่ทำให้ตัวละครมันมีมิติมากขึ้นแต่พอมันขาดหายไปคือ ไม่มองว่า ต้องมีแต่ถ้ามีก็อาจจะเพิ่มมิติมากขึ้นแต่พอไม่มีเนี่ยมันก็เหมือน ธรรมะปะทะอธรรมธรรมดาฉากหนึ่งแล้วกัน แต่ถ้ามีมันอาจจะให้ความหมายลึกซึ้งกว่านี้ก็เป็นได้
อ่ะ ให้คะแนนไหม
คือด้วยความที่ภาคแรกก็ไม่ได้ คาดหวังอะไรมากมายแล้วมันทำได้ระดับหนึ่งนะแต่พอภาค2นี้รู้สึกว่าออกแนวผิดหวังนิดหน่อยแล้วกันเทียบกันกับตัวมันเองแล้วกันเทียบกับภาคแรกแล้วกันที่เรารู้สึกว่ามันมีความลงตัวมากกว่าความสมบูรณ์ของ การพัฒนาตัวละครบางอย่างความสัมพันธ์ของตัวละครกับ ตัวละครรอบข้างฉากแอคชั่นที่มันทำได้ดีกว่าแล้วกันถ้าเทียบกับภาคนี้นะภาคนี้ยังรู้สึกมันดูอย่างที่เรารู้สึกตั้งแต่แรกคือมันยุ่งเหยิงไปหน่อยมันวุ่นวายไปหน่อยนอกจากตัว เวนอมกับเอ็ดดี้นะที่เรารู้สึกโอเคที่สุดหรือแม้แต่ตัวคลีตัสเองที่มันโอเคแต่ตัวละครสมทบอื่นๆน่ะโดนทิ้งขว้างไม่ได้ใช้งานไม่ได้ นำมาทำให้หนังมันมีมิติมากขึ้นหรือทำให้เข้มข้นมากขึ้น ถือว่าไม่ค่อย enjoy เท่าไหร่ขอให้ที่6คะแนนแล้วกันครับ
รู้สึกชอบกับฮีโร่ที่มีมิติของความธรรมดาของการทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เนื้อหามันแบบเรื่อยๆไปเรื่อยๆแล้วก็บอกชัดเจนว่าผู้ร้ายมีกำเนิดมาจากด้าน dark แบบนี้แล้วก็ buddy ที่มาเจอกันด้วยแล้วก็ต้องทำภารกิจอะไรบางอย่างมันง่ายดีแล้วก็ความที่มันไม่เท่ไม่อะไรเงี้ยก็ชอบก็ให้อยู่ที่7คะแนน
7คะแนน ผมก็ค่อนข้างคาดหวังนะ ผมรู้สึกว่าผมอยากสนุกกับมันมากๆ แบบโอ้โห แตกต่างอะไรเงี้ย คือแบบว่าถามว่ามันต่างกับฮีโร่ของมาเวลไหม มันก็คงไม่ได้เหมือนกันอยู่แล้วล่ะ แต่ว่าโอเค มันยังขาดความเข้มข้น ความ อะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่าภาคนี้มัน
มันเบา
เผลอๆมันเบา แล้วมันก็รู้สึกเหมือนกับว่ามันไม่มีอะไรให้น่าจดจำมากขนาดนั้นแล้วกัน รู้สึกว่า มันเบา มันเหมือนว่าโอเค เราดูเอ็ดดี บล็อกกับไอตัวเวนอมมันตีกันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ไปรอสนุกอีกทีนึงตอนท้ายเรื่องที่มันตีกันกับคาเน็ตเลย เรารู้สึกว่าโอ้ขาดหายไปเยอะนะ ให้เราไปรอสนุกตอนท้ายมันก็เกินไปหน่อย เรารู้สึกว่าให้เราสนุกกับทุกๆ beat ของมันมันก็จะดีกว่านี้มากๆอะไรเงี้ย มันรู้สึกว่ามันสนุกต้นกับรอไปสนุกตอนท้ายไปนิดนึง ส่วนกลางๆมันหายไปหมด องค์ประกอบรอบข้างมัน เหลืออะไรก็ไม่ค่อยเหลืออะไรเงี้ย เรารู้สึกว่ามันน้อยไปหน่อย ฉะนั้นก็ให้ที่ 5.5 คะแนนครับ
มันน่าเสียดายอย่างนึงนะว่าด้วยตัวหนังละกันที่มันวาง character ให้เป็น anti-hero อ่ะ คือโอเคตอนแรกวีนอมเนี่ยถ้าภาพจำคือตัวร้ายในโลกของสไปเดอร์แมนคือตัวร้ายตัวหนึ่งแต่พอจังหวะที่คุณสามารถเปลี่ยนความรู้สึกคนดู Set up ความรู้สึกคนดูได้ระดับหนึ่งแล้วในหนังภาคแรกว่าเขากึ่งๆว่าเป็น anti-hero เป็นฮีโร่พันธุ์ใหม่ถือว่าเป็นการ
อืม
set up ที่ดีที่ทำให้เรารู้สึกว่าวีนอมเป็นฮีโร่พันธุ์ใหม่ เป็น anti-hero บางอย่างที่ ไม่ใช่คนดีนะสารพัดปัญหาที่ตัววีนอมมันก่อมันก็รู้สึกได้ถึงความเลวร้ายบางอย่างแต่ ต้องมาทำหน้าที่เป็นฮีโร่เมื่อเจอศัตรูที่ร้ายกาจกว่า
อืม
ซึ่งจุดนี้ยังมองว่าหนังมันไม่ได้เน้นย้ำให้เราเข้าถึงความสนุกของความเป็นฮีโร่ถ้าดูหนังประเภทนี้ที่เป็นฮีโร่เนี่ยเราจะสะใจ
อืม
คือคนพวกนี้ไม่ใช่คนดีแต่สิ่งที่เขาทำอ่ะมันสะท้อนถึงว่า มีบางอย่างเลวร้ายกว่าความชั่วของตัวเอง
เป็นคนเลวแต่ต้องป้องกันสิ่งที่เลวกว่า
ถูกต้องนี่คือธรรมะจากหนัง anti-hero นะซึ่งเรามองว่าถ้ามันทำได้นะเราจะรู้สึกสะใจมากกับการกระทำของวีนอม คือ ถ้าพูดถึงระบบยุติธรรมมันไม่ได้เรื่อง ตำรวจทำงานไม่ดีคนชั่วเพ่นพ่านเต็มไปหมดจนวีนอมต้องออกมาอาละวาดคุณไม่ทำหน้าที่ของคุณเองวีนอมจัดการอะไรเงี้ย คนชั่วเพ่นพ่านดีนัก กฎหมายทำอะไรไม่ได้ระบบยุติธรรมเสื่อมโทรมวีนอมเทคโอเวอร์อะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งความสะใจตรงนั้นกับหนังซุปเปอร์ฮีโร่มักจะทำได้ในหลายๆครั้งไงไม่ว่าจะเป็น Punisher ไม่ว่าจะเป็น Daredevil หรือเป็นใครก็ตามที่ไม่ใช่พระเอกจ๋าไม่ใช่แบบซุปเปอร์ฮีโร่แบบพระเอกจ๋าอารมณ์นั้นกับหนังเรื่องนี้ขาดหายไปเยอะ ขาดหายไปเลยอ่ะซึ่งมองถ้ามันทำถึงตรงนั้นนะวีนอมจะสมบูรณ์กว่านี้นะในความคิดเรา
อ่ะนี่คะแนน doc หนังสิริรวมอยู่ที่ 6.1 คะแนนสำหรับเวนอมผมไม่รู้ว่าถ้าเกิดใครดูซีเรียสอาจจะซีเรียสอาจจะผิดหวังกับมันได้นะเพราะว่าหลังๆเราก็คาดหวังว่ามันจะเป็นจักรวาลขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยไหม
ถ้าคนที่ดูภาคแรกก็อาจจะไม่ได้คาดหวังความซีเรียสอยู่แล้วแหละเรายังรู้สึกว่าไอ้ส่วนนั้นไม่ใช่ปัจจัยที่ทำให้คะแนนน้อยนะเรายังมองว่าความไม่ลงตัวของมันมากกว่าที่ทำให้มันตัดทอนความสนุกของหนังเองมากกว่า
อืม
ไอ้ความซีเรียสบางทีไม่ได้คิดถึงนะเพราะด้วยหน้าหนังที่มันเปิดมาอะไรเงี้ยก็มองว่าจังหวะของความสนุกสนานจังหวะของเนื้อหาที่มันใส่เข้ามาถึงจะรู้สึกเบาบางนะแต่มันก็คือโลกของวีนอมไม่ได้จำเป็นจะต้องไป
อืม
ยังไม่อยากจะคิดให้มันไปพัวพันกันก่อนไม่อยากให้มันไปเชื่อมโยงอะไรบางอย่างให้มันเป็นตัวของมันเองอ่ะแต่เรามองว่าการเป็นตัวมันเองมันยังไม่สมบูรณ์มากพอแค่นั้นเอง
อืม อืม อืม
อืม
อ่ะประมาณนี้คะแนนของ doc หนังถ้าเกิดชอบไม่ชอบยังไงคิดยังไงพิมพ์มาได้ทั้ง2ช่องทางนะครับ Facebook แล้วก็ YouTube Search DOC Doc ตามด้วยคำว่าหนัง ก็จะเจอพวกเรากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยจะรับการแจ้งเตือนเวลาเวนอมอัพคลิปใหม่ๆนะครับก็สำหรับวันนี้ <laughs> สวัสดีครับ
<laughs> เวนอมเอายิบไป
นองเลือดกันเถอะนองเลือด
<laughs>